สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า วันสิพามาเบิ่งยายสิมเพิ่นเฮ็ดแกงเห็ดเด้อค่ะพี่น้องจ้า อันนี้เพิ่นก็ได้ตำเครื่องเด้อค่ะ หัวสิงไคเด้อค่ะพี่น้อง หัวสิงไคก็คือหัวตะไคร้บ้านเฮาล่ะจ้ะพี่น้องจ้า เพิ่นตำใส่ครกเรียบร้อยกับบักพริกเด้อค่ะ เพิ่นก็มาเตรียมใส่ก็สิมีบักอึน้อยนะคะพี่น้อง มีบักบวบเด้อค่ะ นี่ล่ะก็มีเห็ดเด้อค่ะ ที่เพิ่นใส่ลงไปก่อน แนวมันสุกยากเด้อค่ะ นี่เพิ่นตั้งหม้อแล้ว ก็มีน้ำใบยานางนะคะ แล้วเพิ่นก็สิมาตำข้าวเบือใส่เด้อค่ะพี่น้องจ้า แล้วก็สิมีเครื่องปรุงก็สิมีพวกข้าวเบือ น้ำปลาแดกนะคะ น้ำปลาแดกคือน้ำปลาร้านี่แหละค่ะพี่น้องจ้า มันเป็นคำภาษาท้องถิ่นภาคอีสานเนาะ เห็นบ่ค่ะ เพิ่นก็ใส่ข้าวเบือเข้าไปแล้ว จักหน่อยเพิ่นก็สิเอาผักลงมาอีกเด้อค่ะพี่น้องทุกคน เพิ่นก็สิมีใบอิหยังที่ว่ามันเป็นยอด หวานยังบ่เคยกินจักเทื่อ ครั้งแรกที่ว่าหวานเคยมากินตอนนี้แหละค่ะ กลับมาบ้านตอนยายสิมาเปิดร้านนี่นะคะ เพิ่นสิใส่ อันนี้เพิ่นใส่ปลาแดกเข้าไปแล้วเด้อค่ะพี่น้อง มันสิมีใบนางรักนะคะ แล้วก็บักบวบนะคะ แล้วก็มีเห็ด แล้วก็มีบักอึน้อยเด้อค่ะ นี่เห็นบ่ค่ะ มีผักขานะคะ มีผักอีตู่ ใบอันยอดคอนแคนเด้อค่ะพี่น้องจ๋า เพิ่นใส่เข้าไปเด้อค่ะ นี่แหละค่ะ เพิ่นก็ใส่ผสม นี่คือสูตรผสมภาคอีสาน มันเป็นอาหารพื้นบ้านเด้อค่ะ แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮามาโปรโมทเด้อ สรุปสุดท้ายนี่หวานก็บ่มีอิหยังหลาย ถ้าแซ่บนำกันเดี๋ยวเพิ่นสิใส่ถ้วยเด้อค่ะ จักหน่อยมันแล้วแล้วนะคะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่รับชมหวานนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้หวานโดยการมารับชม ผู้ใดมักก็กดไลค์กดแชร์เด้อค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆ จ้า